สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายบทที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสอง บทที่ ยี่สิบเก้า จะเป็นการบรรยายลักษณะของบุคคลค่ะ โดยจะให้เราอธิบาย เกี่ยวกับลักษณะรูปร่าง หน้าตา ทรงผม อายุของบุคคลต่างๆ ค่ะ ข้อ สองเอ ฟังสิ่งที่เขาให้มาแล้วขีดเส้นใต้ค่ะ สองบี ฟังอีกครั้ง แล้วจะรู้เกี่ยวกับการใช้คำศัพท์ในการอธิบายลักษณะของบุคคล ข้อ สาม ทำงานจับคู่กับคนในชั้นเรียน แล้วอธิบายลักษณะของคนในชั้นเรียน ดารา นักแสดง หรือนักกีฬาค่ะ ข้อ สี่ บรรยายลักษณะของตัวเอง บทที่ สามสิบ เกี่ยวกับการใช้ adjective และ adjective เป็นการบรรยายเกี่ยวกับคำกริยาว่าดีหรือไม่ดี ข้อ หนึ่ง อ่านแล้วฟัง ข้อ สอง ดูตัวอย่าง ข้อ สาม ฟังแล้วเขียนบรรยาย สี่ อ่านแล้วนำคำ adjective หรือคำกริยามาแต่งประโยค ข้อ ห้า แต่งประโยคที่ถูกต้อง แล้วเขียนให้สมบูรณ์ บทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง เกี่ยวกับการฟังของบุคคล ข้อ สอง ฟังว่าตัวเองชอบอะไร ข้อ สาม ตารางความชอบความเกลียดค่ะ ตรงนี้จะให้ดูเกี่ยวกับตารางความชอบและความเกลียด ข้อ สี่ เขียนว่าตัวเองชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร ข้อ สามสิบสอง ค่ะ บท ขอโทษค่ะ บทที่ สามสิบสอง ข้อ หนึ่งเอ อ่านแล้วฟังเกี่ยวกับผู้ชายที่จะไปซื้อนาฬิกา หนึ่งบี จับคู่การใช้คำ สอง ถาม ตอบคำถามที่กำหนดให้ ข้อ สาม ฟังข้อความของคนสองคน ว่าต้องการอะไรแล้วนำประโยคไปแต่งเป็น conversation